โครงการสุขาดีมีความสุข กิจกรรม Kick Off โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโชคเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ สำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านโชคอำนวย ตำบลสามัคคี อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสและโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน มีห้องน้ำพร้อมใช้งาน สิบเจ็ด ห้อง บริหารงานโดย นายวัฒนาสัทธาคลัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโชคเจริญ โรงเรียนบ้านโชคเจริญ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาตัวอย่างของอำเภอน้ำโสม ในการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข และได้เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off โครงการสุขาดีมีความสุข ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Meeting ในวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศ ผู้อำนวยการสถานศึกษาในเขตอำเภอน้ำโสม คณะกรรมการสถานศึกษา และข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโชคเจริญ ร่วมรับฟังการบรรยายวัตถุประสงค์และแนวทางการดำเนินงาน จากพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมพิธีเปิดโครงการสุขาดีมีความสุขพร้อมกันทั่วประเทศ และได้รับมอบป้ายโครงการสุขาดีมีความสุข จากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ เพื่อเป็นสถานศึกษาตัวอย่างในเขตอำเภอน้ำโสม ในการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโชคเจริญ ได้ดำเนินการสำรวจสภาพปัญหาห้องน้ำ ตามปฏิทินแนวทางในการดำเนิน และได้ดำเนินการ ปรับปรุงห้องน้ำให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งจะต้องสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย ภายใต้หลัก สะอาด แห้งหอม สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม เพื่อให้พร้อมใช้งานก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโชคเจริญ ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มีส่วนสำคัญในการดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านโชคเจริญ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ทำให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำเร็จลุล่วงทุกประการ ขอขอบพระคุณครับ